ช่วงนี้ต้องบอกว่าเข้าสู่ช่วง Green Season แล้ว
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันบ้างค่ะ โดยอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่แม้จะเข้าสู่ช่วง Green Season แต่ก็ยังคงคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกหนึ่งจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยว แม้จะเป็นช่วง Green Season ที่แห่งนี้ยังคงมีเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เดินทางมาเยือนอย่างเนืองแน่น โดยจุดแลนด์มาร์คที่ต้องเช็คอินเมื่อเข้ามาถึงอำเภอปาย หลังจากสัมผัสบรรยากาศที่ปกคลุมด้วยไอหมอก ฝนตามเส้นทางแล้ว ยังมีโป่งน้ำร้อนท่าปาย โป่งน้ำร้อนธรรมชาติที่อยู่ท่ามกลางขุนเขาและป่าไม้ สะพานประวัติศาสตร์ปาย สถานที่ทางประวัติศาสตร์ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2กองแลนหรือปายแคนยอน จุดชมวิวภูเขาก่อนเข้าสู่อำเภอปาย ในช่วง Green Season นี้ ร้านค้าและที่พักต่างๆในอำเภอปาย ก็เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง จากการเปิดให้ลงทะเบียนโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง เป็นสัญญาณที่ดีในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ผู้ประกอบการจึงอยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวที่มาพักที่ปาย ใช้สิทธิ์โครงการนี้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะใช้เป็นที่พัก ร้านอาหารหรือสปา เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจในท้องถิ่น
ก็มีสอบถามเข้ามาจากลูกค้าที่พักโรงแรมเนาะที่จะมาใช้สิทธิ์คูปองในการส่วนลดค่าอาหารเนาะลูกค้าก็มีสอบถามกันเข้ามาบ้างละแล้วก็ตอนนี้ระบบเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนได้ปกติก็มีลูกค้าเริ่มมาใช้บริการบ้างแล้ว ถ้าช่วงนี้ก็ฝากถึงนักท่องเที่ยวที่มาใช้สิทธิ์ เที่ยวไทยคนละครึ่งของโรงแรมนะครับ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ ใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจร้านค้า ร้านอาหารสปา หรือแหล่งท่องเที่ยว ผู้ประกอบการอื่นๆนะครับเนาะ
ดีมากเลยค่ะ โอเค ทำให้เราไปเที่ยวไหน สบายสบายเพราะว่า ลดค่าใช้จ่ายไปอีกครึ่งหนึ่ง ก็ต้องขอขอบคุณทางรัฐ
สำหรับมาตรการด้านความปลอดภัยที่อำเภอปาย ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้วางมาตรการเชิงรุก เพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับนักท่องเที่ยว โดยมีการ Show of Force หรือการปรากฏตัวของเจ้าหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ ทั้งการเพิ่มความถี่ของสายตรวจรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รวมถึงสายตรวจเดินเท้าในแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง อย่างถนนคนเดินปาย กองแลน บ่อน้ำร้อนท่าปาย และหมู่บ้านสันติชน เพื่อเฝ้าระวังดูแลความสงบเรียบร้อย ให้นักท่องเที่ยว ทั้งในเวลากลางคืน ที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวมาบูรณาการกำลังร่วมกัน ทั้งนี้นักท่องเที่ยวที่จะออกไปเที่ยวต้องดูแลทรัพย์สินที่มีค่าของตนเองให้ดี รวมทั้งแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่ด้วย
หนึ่งก็คือเรื่องทรัพย์สินมีค่านะครับ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยว ที่จะเข้าเดินทางเข้ามาที่ปายนะครับ หนึ่งก็คือเราถ้าเกิดเราป้องกันตัวเองก่อนนะครับ ก็จะ เป็นการที่จะบรรเทาความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับ อย่าง เนื่องจากบางนักท่องเที่ยวบางคนเนี่ย ชอบผจญภัยนะครับ เพราะฉะนั้น ทรัพย์สินมีค่านะครับ อย่างเช่นสร้อยหรือนาฬิกาที่มีค่าเนี่ยอันนี้ก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ เกี่ยวกับ การแต่งตัวนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นสุภาพสตรีนะครับ ก็อยากจะให้ มีความสุภาพเรียบร้อยตรงกับวัฒนธรรมประเพณีของประเทศไทยนะครับ อาจจะงดใส่ ชุดบิกินี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันก็ ล่อแหลมนะครับต่อการเกิดการล่วงละเมิดทางเพศนะครับขอให้มั่นใจเรื่องความปลอดภัยนะครับ ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงฝ่ายปกครองหรือว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะ ดูแลพวกท่านอย่างเต็มที่นะครับ ให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็มีความมั่นใจ แล้วก็เชิญชวนมาเที่ยว เมืองปายกันเยอะๆนะครับ
ส่วนเส้นทางมาอำเภอปาย มีลักษณะเป็นถนนคดเคี้ยว หากมีฝนตกหนัก ก็จะมีดินสไลด์และถนนลื่น นักท่องเที่ยวต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวัง และลดความเร็ว พร้อมทั้งตรวจสภาพรถ ขับมอเตอร์ไซค์ต้องสวมหมวกนิรภัยเสมอ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ พงศกรวุฒิเดชถ่ายภาพวัฒนีบุญเก่งทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน